เคล็ดไม่ลับทำให้ฝรั่งหวานกรอบ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆที่จะนำมาแชร์นำมาบอกกันในวิดีโอที่จะพาไปชมกันในวันนี้ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะมี ในเรื่องของการแชร์เทคนิคนะครับในการที่จะทำให้ฝรั่งหวานกรอบนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเลยที่จะหาในเรื่องของอที่เราทำไว้นะครับเช่นพวกน้ำหมักนะครับแล้วก็ฮอร์โมนที่เรามีอยู่กันแล้วนะครับเอามาใช้กับฝรั่งเพื่อให้รสชาติฝรั่งมันหวานกรอบนะครับถูกใจลูกค้านะครับโดยวันนี้เองนะครับจะมีในเรื่องของรายละเอียดที่เราจะนำมาใช้กันนะครับก็ผมจะพูดในต้นวิดีโอเลยนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู ของจริงนะครับที่ผมจะพาทำ กันในวันนี้นะครับซึ่ง ที่เรานำมาใช้นะครับเรามีสามส่วนที่ มี ผลต่อในเรื่องของฝรั่งนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้นะครับที่เรานำมาใช้นะครับ จากการที่ผมใช้แล้วแล้วพิสูจน์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผมทานเองนะครับแล้วก็ ตอนที่เก็บไปขายให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าทำไมฝรั่งมันหวาน แล้วก็มีความกรอบผิดจากของตลาดนะครับก็เลยกลับมาดู ในส่วนของที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เราทำอยู่นะครับว่า สิ่งที่เราใส่ไปเนี่ยแสดงว่าผลการตอบรับนะครับจากการที่เราเอาฝรั่งไปขายให้ลูกค้าเนี่ยแล้วผลตอบรับมาว่าฝรั่งเรารสชาติดีแล้วก็มีความกรอบเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราใส่ไปมันมีประโยชน์กับต้นฝรั่งจริงนะครับก็ น้ำส้มควันไม้นะครับประโยชน์ของเขาเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันไปเพิ่มในเรื่องของความกรอบให้กับฝรั่งได้นะครับแล้วก็ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้เองนะครับที่มีกลิ่นอ่อนๆอยู่เวลาเราไปฉีดพ่นให้กับใบฝรั่งแล้วเนี่ยพวกแมลง ที่มันจะบินมากัดกินใบอ่อนนะครับหรือจะเข้ามาอยู่ในต้นเนี่ยมันก็ไม่อยากจะเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมี กลิ่นของควันไฟนะครับแล้วก็เป็นกลิ่น กลิ่นควันไม้นะครับ เกาะติดอยู่ตามต้นนะครับพวกแมลงพวกนี้ก็จะไม่เข้ามาอยู่อันนี้คือสิ่งแรกที่ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนสิ่งที่สองที่ผมใส่นะครับและฉีดพ่นทางใบนะครับก็คือ น้ำหมักที่เราหมักจากผลไม้รวมที่ผมเคยพาทำนะครับก็จะมีพวกเปลือกสับปะรดกล้วย เศษมะละกอต่างๆนะครับใส่เข้าไปในถัง นะครับแล้วก็หมักเอาไว้ ช่วงหนึ่งก็คือประมาณหกเดือนนะครับแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับมาผสมใส่เป้แล้วก็ฉีดนะครับโดยสองตัวนี้นะครับอัตราส่วนที่เราจะฉีดทางใบนะครับคือน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตรนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือประมาณสามช้อนแกงนะครับแล้วก็ อีกอันนึงคือน้ำหมักผลไม้รวมเนี่ยเราก็จะใช้เท่ากันนะครับคือสามสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือสามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับคราวนี้ ในส่วนที่สามที่ผมใส่เติมลงไปนะครับ เพื่อให้ ทางดินเนี่ยเขาได้ประโยชน์ด้วยนะครับต้นไม้ก็จะดึงธาตุอาหารจากดินนี้ขึ้นไปใช้เพราะว่า ให้เราจำไว้เลยว่าถ้าเราให้ธาตุอาหารอะไรก็ตามนะครับทางใบ คือท่องไว้ก็คือทางดินกินนานนะครับทางใบกินไวทางดินกินนานอันนี้คือ ที่เราทำมานะครับคือทางใบเนี่ย ที่มันกินไวส่วนหนึ่งนะครับมันไปกับต้นไม้ก็จริง แล้วเห็นผลไวนะครับเช่นเราจะไปฉีดพ่นทำให้ ต้นไม้เนี่ยจากเดิมที่แบบมันเหี่ยวเฉานะครับมันโทรมนะครับแล้วเราฉีดพวกแมกนีเซียมอะไรพวกไป พอฉีดเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ ต้นฝรั่งเราเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วแบบ กระปี้กระเป๋าขึ้นมานั่นคือมันเห็นผลได้เร็วนะครับแต่ว่าในเรื่องของอ่า การที่หมดประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะเสื่อมเร็วพอสมควรเพราะว่า มันเจอกับแสงแดดนะครับสายลมแสงแดดพวกนี้ก็จะพาพวกสารพวกนี้ไปต้นไม้ก็จะใช้ประโยชน์อาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยคือมันก็จะไปกับลมกับแดดนะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องใส่ทางดินด้วยก็คือทางดินเนี่ยผมจะใช้เป็น ฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนไข่เข้มข้นที่เราทำกันนะครับแล้วก็เอามาใช้ทางดินซึ่งทางดินเนี่ยผลประโยชน์ที่เราได้รับก็คือเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ เจ้าฮอร์โมนไข่เองนะครับเขาจะมีจุลินทรีย์นะครับมีธาตุอาหารที่เป็น พวก แคลเซียมโบรอนอยู่อ่อนๆนะครับเพราะว่าเราใส่พวก เปลือกไข่อะไรเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าปริมาณธาตุอาหาร หรือเปอร์เซ็นต์ของธาตุอาหารเนี่ยก็จะได้น้อยกว่าที่เราใส่เป็นแคลเซียมโบรอนโดยตรงนะครับที่ผมเคยแนะนำให้ฉีดพ่นทางใบนะครับที่เป็นแคลเซียมโบรอนที่เรา หาซื้อได้ตามร้านเกษตรเนี่ยก็คือเป็นธาตุอาหารรองเนี่ยเอามาฉีดเนี่ยตัวนั้นก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นแคลเซียมโบรอนที่เราได้จากฮอร์โมนไข่เองมันจะได้ปริมาณศูนย์จุดหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินกว่านี้นะครับ เมื่อเราให้ทางดินเนี่ยจุลินทรีย์เอยนะครับแคลเซียมโบรอนที่ได้จากฮอร์โมนไข่นะครับ มันจะไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูดินของเรานะครับให้ดินเราเนี่ยปลดปล่อยธาตุอาหารที่มันตกค้างอยู่ในดินเช่นเราใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับปุ๋ยที่ สูตร ให้ความหวานนะครับมันก็ยังมีอยู่ที่มันใช้ไม่หมดพอใส่ฮอร์โมนไข่ไปมันก็ไปปลดปล่อยพวกนี้ไปออกไปนะครับต้นฝรั่งก็จะดูดดึงธาตุอาหารไปใช้ก็จะไปส่งผลต่อ ลูกฝรั่งเรานะครับพอลูกฝรั่งเราเนี่ยได้ธาตุอาหารพวกนี้มาเลี้ยงผลนะครับมันก็จะทำให้รสชาติฝรั่งของเราเนี่ย มันดีขึ้นนะครับก็เป็นผลพวงมาจากจุลินทรีย์พวกนี้ที่ลงไปทำงานนะครับไปปลดปล่อยธาตุอาหารต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็น ผลโดยตรงต่อต้นฝรั่งนะครับมันเป็นผลทางอ้อมเพราะว่ามันเข้าไปในดินแล้วแล้วมันไปทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุพวกปุ๋ยต่างๆที่ตกค้างแล้วก็ต้นไม้ก็จะดึงไปใช้โดยอัตราส่วนการใช้ฮอร์โมนไข่ของผมก็คือ ผมจะใช้อยู่สองส่วนก็คือใช้เป็นแบบระบบน้ำที่ดูดหน้าปั๊มนะครับ ก็จะผสมเป็นแบบถังสองร้อยลิตรนะครับแต่วันนี้ที่จะมาสาธิตให้ดูก็จะใช้เป็นถังสิบลิตรซึ่งถังสิบลิตรเองเนี่ยเราจะใช้ผสมอยู่ที่สามสิบมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับหรือประมาณสามช้อนแกงนะครับสามช้อนแกงก็ประมาณหนึ่งช้อนแกงเนี่ยประมาณสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วก็ใส่น้ำสิบลิตรนะครับแล้วก็ราดรดให้ชุ่ม โดยการที่จะราดรดให้ชุ่มเนี่ยเราจะต้องมีการมารดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับเพื่อที่ จะได้นำพาความชื้นและนำพาจุลินทรีย์ของเราเนี่ยลงไปในดินได้ดีขึ้นถ้าเกิดดินแห้งเนี่ยมันก็จะอยู่แค่หน้าดินนะครับแต่ถ้าเกิดดินเปียกเนี่ยมันจะพาความชุ่มชื้นลงไปลึกลงไปนะครับก็จะทำให้การปลดปล่อยธาตุอาหารของดินเนี่ย ส่งผลให้กับต้นไม้ได้ดีขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันเลยนะครับว่าการใช้นะครับการผสมเนี่ยมีการผสมการใช้อย่างไรบ้าง นะครับเพื่อที่จะทำให้ฝรั่งของเราหวานกรอบเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับสูตรที่พ่นทางใบของผมนะครับก็จะประกอบไปด้วย มีสูตรที่จะใช้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับกับน้ำหมักผลไม้รวมนะครับที่เราใช้พวกผลไม้สุกนะครับเปลือกสับปะรดแล้วก็กากน้ำตาลที่เราหมักไว้นะครับ ซึ่งสองตัวเนี้ย ก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของทำให้ฝรั่งเราเนี่ยมันรสชาติดีนะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้เองนะครับยังมีสรรพคุณที่ช่วยไล่ให้ แมลงเนี่ยไม่ค่อยอยากมาอยู่ ในต้นฝรั่งของเรานะครับโดยอัตราส่วนที่เราใช้นะครับก็คือ น้ำส้มควันไม้นะครับผมจะตวงโดยใช้แก้วที่เป็นมิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไว้ตวงของผมตลอดก็คือใช้น้ำส้มควันไม้สามสิบมิลลิลิตรนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโดยถ้าใครไม่มีที่ตวงนะครับก็ ใช้ประมาณนะครับสามช้อนแกงนะครับสามช้อนแกงก็คือช้อนกลางที่เราใช้นะครับ ก็ ตวงนะครับแล้วก็ทำการ ใส่เข้าไปในถังผมวันนี้ผมจะใช้เป็นถังแบตเตอรี่นะครับ เพื่อทำการพ่นให้กับฝรั่งของเราที่จะทำให้ ช่วงที่ติดผลนะครับมีผลที่หวานกรอบรสชาติดีนะครับแล้วก็ น้ำหมักนะครับผมก็จะใช้กลางๆเหมือนกันนะครับผมก็ใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตรนะครับก็สามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำเดี๋ยวเราไป ฉีดพ่นที่ต้นฝรั่งกันครับ ครับในการฉีดพ่นต้นฝรั่งของเรานะครับเมื่อเราผสมน้ำส้มควันไม้นะครับกับน้ำหมักผลไม้รวมมาแล้วนะครับเราก็ทำการปรับหัวสเปรย์นะครับให้เป็นฝอยมากที่สุดเพื่อที่เราเนี่ยจะพ่นเป็นละอองนะครับให้ไปอยู่บนต้นนะครับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบพวกนี้คือมันสามารถไล่แมลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปช่วยเรื่องของความกรอบฝรั่งด้วยนะครับ ครับในส่วนของทางดินนะครับเราก็จะให้เรื่องของฮอร์โมนไข่นะครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่ฉีดพ่นทางใบนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยใช้แล้วถ้าเราไปให้ทางใบนะครับหรือช่วงที่เขามีดอกนะครับมันจะส่งผลเสียก็คือถ้ามันมีความชื้นเมื่อไหร่เนี่ยต้นฝรั่งเราจะเกิดเชื้อรานะครับแล้วถ้าเกิดเชื้อราเนี่ยคือมันก็จะทำให้ใบสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับแล้วก็เกิดผลเสียกับดอกฝรั่งผลฝรั่งนะครับ ดังนั้นที่ทดลองแล้วได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผมให้ทางดินนะครับเพื่อ เมื่อเขา ลงไปอยู่ในดินแล้วนะครับ ฮอร์โมนไข่เนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ จะไปช่วยในเรื่องของย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในดินนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับก็จะไปปลดปล่อยธาตุพวกนี้ออกมา ก็จะทำให้ต้นฝรั่งของเราเนี่ยดึงธาตุต่างๆพวกนี้ไปใช้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์สำหรับ ผลฝรั่งของเราว่าทำไมรสชาติถึงดีขึ้น ก็คือตัวนี้เองได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นั่นเองนะครับไม่ใช่ยาคูนะครับ ก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะครับ ตรงนี้เองนะครับที่ผมนำมาสาธิตนะครับ จะเป็นหนึ่งถังสิบลิตรแต่ถ้าเกิดตอนที่ผมใช้นะครับผมจะผสมในถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ใช้ถังพวกนี้นะครับตักตวงก็คือต้นใหญ่ของผมเนี่ยอายุสองปีใหญ่ขนาดนี้นะครับฝรั่งหงเป่าซือนะครับผมจะใช้หนึ่งถังสิบลิตรแบบนี้นะครับแล้วก็ ประมาณนะครับในการที่ผสมถ้าใครต้นน้อยนะครับก็ใช้ถังแบบของผมเนี่ยคือสิบลิตรก็ใช้ที่สามสิบมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นบิ๊กเกอร์ตวงแบบนี้นะครับสามสิบมิลลิลิตรเพราะว่ามันจะได้ความแม่นยำถ้าทุกคนไม่มีนะครับจะใช้อุปกรณ์อะไรในการตวงก็คือใช้เป็นช้อนแกงก็ได้นะครับก็คือเราไม่ต้องไปกังวลนะครับมันไม่ใช่สูตรทางเคมีที่จะต้องไปกังวลว่าจะมากหรือจะน้อยเกินไปนะครับเราใส่ไปนะครับเพื่อให้เขาเนี่ย ไปเสริมสร้างทำให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ย ได้ ธาตุอาหารที่หลงเหลืออยู่ในดินเอากลับไปใช้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่การผสมของผมก็คือ มีการเขย่ามาก่อนหน้าแล้วนะครับเพราะว่าฮอร์โมนไข่ของเราเนี่ยถ้าเวลาเราเอาวางไว้เฉยนะครับมันจะตกตะกอน ตัวนี้หมักแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมเป็นอ่าเป็นเป็นเหมือนไวน์เลยนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่สามสิบมิลลิลิตรครับ ประมาณนี้นะครับก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณสามช้อนแกงนะครับต่อน้ำ ยี่สิบลิตรถ้าใครมีต้นเยอะๆนะครับ แล้วไม่อยากใช้ถังในการที่ ถือเอาไปลดนะครับของผมก็จะมีสองวิธีจะใช้แบบของผมก็ได้นะครับก็คือ ผสมลงในถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ใช้เป็นระบบ suction ก็คือดูดหน้าปั๊มนะครับแล้วก็เอาสายนะมาจุ่มที่ถัง แล้วก็ให้ดูดฮอร์โมนเนี่ยไปกับระบบน้ำมันจะช่วยในเรื่องของปรับค่าน้ำทำให้ค่าน้ำของเราเนี่ย ดีขึ้นนะครับอย่างสวนของผมเองใช้น้ำบาดาลนะครับแล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ต้อง มาตักแล้วก็หิ้วเอาไปเทตามต้นนะครับไม่ต้องเหนื่อยนะครับเราใช้ ระบบน้ำของเราเนี่ยให้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเหมือนที่ผมบอกมีจำนวนต้นน้อยก็คือใช้ถังแบบนี้นะครับผสม กลิ่นมันสาโทเลยครับ ก็พอเราผสมแล้วพอเขาละลายละลายได้ดีแล้วนะครับ เราก็ทำการลาดรถห่างจากโคนออกมาประมาณห้าสิบเซนนะครับโดยที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือสิบลิตรเนี่ยก็จะพอดีกับ ต้นฝรั่งหนึ่งต้นที่มีอายุสองปีแล้วเป็นทรงพุ่มใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ ในการที่ก่อนที่เราจะมาลดฮอร์โมนไข่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการชะล้างของน้ำนะครับให้เราเนี่ยมาลด ต้นไม้เราเนี่ยให้ชุ่มก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยไว้หนึ่งวันนะครับแล้วก็เอาฮอร์โมน มาราดลดลงดินนะครับก็จะได้ประโยชน์เพราะว่า ระบบน้ำที่เราให้ไปเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่นะครับแล้วก็เมื่อพอเราให้ฮอร์โมนไข่ที่ผสมน้ำลงไปอีกเนี่ย ก็จะไปช่วยให้ดินชื้นขึ้นนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นครับ ก็ลดแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่แหละครับสิบลิตรกำลังพอดีนะครับสำหรับต้นใหญ่ที่มีอายุประมาณสองปีนะครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับสูตรที่ผมเอามาบอกกันไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับที่จะทำให้ฝรั่งหวานกรอบนะครับเป็นเคล็ดลับที่ไม่เป็นความลับสำหรับสวนเรามีอะไรเราก็จะมาแชร์นำมาบอกกันนะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับทำแล้วมีผล อย่างไรนะครับอยากส่งเอามารายงานผลนะครับก็ส่งมาได้ที่ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับตอนนี้เรามีแฟนเพจ Facebook นะครับเพื่อเอาไว้เป็นช่องทางในการที่เราเอาไว้คุยกันในเรื่องของปัญหาที่เวลาทำพวกไม้ผลนะครับพวก งานเกษตรแล้วเกิดปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งเอามาถามผมได้นะครับก็จะทำการคุยกันทางแชทนะครับจะไม่เหมือนทาง YouTube นะครับ YouTube ก็คือเราคอมเมนต์ไว้นะครับต้องรอให้ผมไปตอบคอมเมนต์นะครับถึงจะได้คำตอบมันจะไม่ทันในการแก้ไขนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ แชร์ความรู้จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ให้กับสำหรับสมาชิกที่ติดตามเราอยู่นะครับ สมาชิกที่ เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับ และอยากจะได้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่แชร์จากประสบการณ์ของเราที่เราได้ผ่านการทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ทดลองมาจนคิดว่ามันเป็นผลดีแล้ว และจะนำมาฝากกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ติดตามโดยการที่กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ